อืมอืมอืมกินทิ้งแท้ โอ้กำมังใหญ่กำมังใหญ่
ไม่ได้กินหรอกเลย
สี่ตัว
นี่เสียใจก็ได้แต่หนูได้กินหรอก
อืมอืมโอ้ มาคู่กำมังกำมัง
ฉันบ่เคยเห็นกะละมังจัก
กำมังมาคู่อีกแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย นี่มาลุ้นเสียนย้อนำมากครับ นำมากมาตั้งเมื่อวานครับปลาก็ ตกขึ้นละปลาเสาขึ้นขึ้นแต่เมื่อวานเขาว่าเมื่อวานเขาได้หลาย นี่มาเก็บตก เป็นยังไง มาเด็ดหาเสียนย้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันติดปลาไปแก้วบ่มึงนี่ อากาศเงียบๆครับมันปลาโดดเลย ปลาลงแล้วถามเพิ่นหากินอยู่ว่าปลามันลงขึ้นตะวันนี่ มาเราก็ต้องยกแล้วครับ ถือบ่ถือก็ได้ลุ้นกันไป อู้แตกจังเลย โอ้ เหลือสามตัวครับ ปลาอย่างคุยล้านแต่จิลิ
หืม
นั่นบอก มันเป็นนะ มันคุยล้ำหรือ
ไม่ถึง
ปลาสร้อยปลากระบอก สามตัว ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ที่ไปหนึ่งตรงนั้นแบบนี้
ดูว่าที่เป็นยังไง ว่าปลาเสาขึ้นแล้วปลาลงแล้วน้ำก็ลด ไปจับเรื่อยๆห่างๆ
ใส่มือแก
ร้องกัน
อืม
อย่างละ
น้องหยังที่เอาให้ไปเด่น
ใช่เลยจังเดียว
ฟังยังมาดูเรากำลังเห็น
พ่อบอกว่าคุยน้ำ
แต่ยังบอกจะวางได้บนหน้าห่วงบ่เอาเลย
โมเมนต์ดอกโมเมนต์ดอกเต้า
สามตัวเลยครับเจนลี่ เทียนปลาสร้อยแล้วก็กำมัง จับห่างๆลุ้นห่างๆเก็บตกครับมันไม่เก็บตก
หน้าหลัง
โอ้แตกจัด ไม่เหลือจักตัว <laughs> ขาหัวแข็ง สร้อยครับ
หายสามเครื่องเนี่ยวิ่งเดี๋ยวก่อน
โดด ตู้โดด
ไปกินแล้ว
นั่นฝนมาแล้ว
โอ้โหอีกแล้ว
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วไปปล่อยแล้วครับ
ถุงเกียร์ถุงพอ
นั่นนะ หนึ่งตัว มุดย้อน
ใส่เยอะนะ
ต้องหันเด้อ
ใช่ครับ
รับไปที่หนึ่งสิได้เด้อ
สลัดกระลุดปุ๊บปดเลย เก็บอ๋อตามันห่าง ยากที่ถือ วันนี้มาเก็บตกนะครับเมื่อวานเขาหาไปแล้ว เราไม่รู้ ฝนก็รีบตกแล้วเนี่ยท่านได้ถ่ายคลิปบอก โอ้โห โดดไปแล้ว อืมเบิดบ่ได้จักตัวสี่ตัว
เออ
ดูเบิดเลย ปลารอดเซนครับยอสามเซนครึ่ง ถ้าสามเซนก็ที่ได้อยู่เนาะ สามเซนครึ่ง
เอามายืดหน่อยเดียว
อืม สองตัว
เหลือไม่เหลือ
นั่นดูไปละ เหลือตัวเดียว ตัดเซนครับ ยอสามเซนครึ่ง เอาสามเซนนะพอดี ได้จับ
เนาะ นี่เอาเรียมาอยู่
อันนี้เจ็ดศอกเป็น เจ็ดหกแปด
เอาคือเอาเนื้อตาม
โอ้ ตัวนี้ทำนะออกตัวน้อยจะได้หรือไม่ได้สองตัว ถือใต้ย้อเลยเป็น ได้แล้วหนึ่งตัว เก็บไปเรื่อยๆสักนิดนะครับนกย้อน้ำหมาก นกย้อน้ำหลากน้ำแดง มาปลาขึ้นกับเขาเป็นฝูงนะครับนี่ ปลามันลงแล้ว เป็นเงียบละน้ำลง จับห่างๆ โอ้แตกจากไปแล้ว ไม่เหลือออกหมด อืม ตายบนแห้งแค่ อืม หัวแข็งดิ
อืม
หัวแข็งใหญ่ บอกใหญ่
นั่นรุ่นนี้ละลัง
นี่แล้วนานรุ่นนี้แล้วจากจ้า
รุ่นนี้ละเลยเนี่ย
มังหนึ่งตัว รุ่นนั่นแล้วสนุกอะรุ่นสี่เซนนั่น
นั่นแหละรุ่นที่ที่
อืม
โอ้
รุ่นสี่เซน
มันหัดตาตาก็ทั้งหรือหากันคุยเที่ยวถึงชั่วโมงเนาะ
น้ำแห้ง
ชั่วโมงแล้ว
น้ำแห้งก้อน โอ้แตกจากเลย นั่นนั่นนั่น สี่ตัวเลยครับ
มันก็เก๋
รอบนี้จะได้ไหม
เสียบหัวเสียบหางข้างหลังก้น
ตัวนี้ก็ที่หลุดตัวนั่นก็ที่หลุดเอาตัวใดก้อนเนาะ
เออ
หลุดหัวเบิดทุกตัวสี่ตัวอยู่คนละมุมเลย อ่านหลุดซ้ำ
นี่ยี่ดี
ก็เป็นมวยไฟแดงไฟน้ำเงินเลย
เอ้า
อ้าวบ่ได้ซับ <laughs> เราได้สองตัวคือเขา
เนาะ โอ้
โอ้ แต่หมด
แล้ว
ไม่เหลือจักตัว
พอจะนี่ทารี่ได้ป่ะ
สามตัวอยู่ตั้งสามเลยนะวันนี้เนาะ เจอสามเซนแล้ว เปลี่ยนสามเซนแล้วครับ สามเซนครึ่งหลุด รอด
นี่ที่ได้ไม่ได้ ได้แล้วหัวหลุดแล้วแล้ว
สองตัวนี่ โอ้โดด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 โอ้ยออกหมดเดี๋ยวตัวนึง
ทันทัน
ตู้โดดออกไปแล้ว
มันมันรอดมันอย่าง
โดดออก
มันโดด
อืม อืม อืมนั่น สามตัว ใส่ครับปากกระบอก หลุดละหลุด ตัวนึง
ฉันยังจะไปที่ล่างเลย
หนึ่งตัวรอดละ หลุดน้อย
เห็นให้
สามเซน
แต่ละสิบเนี่ย
เป็นฝูงแล้วเนาะ
ที่เนี่ยนะ
จากจากแม่
หมดเวลาแล้วแล้วต้องว่าผุดมือแล้ว
หนึ่งตัว ปึ๊บ สามตัว
บอกที่ว่า มีแต่นะพบ
ถือเลขทั้งนี้พอยกเลนอยู่เนี่ย
ในเรื่องของแม่เห็นว่า
ยังหลอดไหม
พอยกเลนอยู่
หาเขาด้วย พอมีพี่น้องบอก
โอ้ยนี่แล้ว
โอ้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 
โอ้ยแต่อันเนี้ยประโดดบอก
เดี๋ยวกระมังกระมังบโดดเนาะ มันโดดออกหมด
ยังดี
โดดออกไปสามครับ ปลาสร้อย อืมไปอีกแล้ว
เป็นจริงดอกปลาเนี่ย
ปลาโดดเองปลา มันแข็ง
แล้ว ควายล้านสูเลข
ต้องถือใช้น้ำด้วยเนี่ย
สองล้าน
บุบ บุบ สามตัวครับเออมาติดต่อกันสามเที่ยแล้วด้วยบาทละสาม
เราจะกินองค์ว่า
คืออยู่ตามมันดูถือไปเลย หนึ่งตัว มันก็ยกเล่นเล่นบ่ถือ
อืม
ปุ๊บ ปุ๊บ สองตัว
คือจะเอานี่นะ เอ้ยฟังเสียงเนี่ย เป็นห้องที่กันด้วยเหรอ เป็นอีหยัง
ปุ๊บออกแล้ว ไม่เหลือสองตัว ปานบอลเลื่อนโดดดิ้น อืมอืม โอ้ทองแดงไปแล้วปลากระมัง สามตัว
เกิดมาสัตว์ใหญ่ก็ตัวจะเหลือบางนาเขาเนาะ
อืม ไต่เนาะ
มาคือไก่เนี่ยยังอยู่ใต้เนาะ ทับนี่เจ้
ล้างทับนี่เหรอ อืมอืมกำลังกำลังโอ้สอง สามปลาสร้อย กำลังทองแดงไปแล้วซ้ำมันกับใครเลยเนาะ กำลัง
มันก็ทันมันจะผมมีว่าพอโลกเรียน
อืมโดดอืมโดด
นี่แหละมันคือที่หูนั่นแหละนี่ มันที่ร่องนั่น
โดดแต่กำลังโดดไปเป็นแล้ว มาเก็บเรื่อยๆอยู่ครับ ปลาสร้อยปลากระมัง
มันขึ้นเรือได้มันจับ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 มองไม่ไหมหมอว่า ไม่เหลือเลย
หนึ่งตัว อืมอืม
นี่แหละนี่แหละ
ไปแล้ว
ปลาอะไรเนี่ย
โกกเลย
ไป
โกกเลย มันกำลังบ่
เอาใส่กันจ้ะ
เป็ดง่ายบ่
ตัวนี้แท้ โกก
มันก็
ปะโกก
ตัวกลมแล้วเนี่ย
มันปะโกกเลย
กลมคือแมลงที่พุ่น
โอ้ถ้าบ่แลนเป็นปากกาขึ้น ปะโกกปะกากนี้สองซื่อเลย
อืมย้อนเนี้ยคือเป็น
อืม รุ่มโดด อืมสามตัว
รอด
รอดแล้วตัวนี้
ที่รอด ประมาณนั้น
กะละมังน้อย
อู้โดดออก
ยากขนาดไหน
เหลือหนึ่งตัว
ป้าคำมากันนะ
อืม ตายยัง
สักปลายังไม่รู้
ใครออกหมดแล้ว ข่าวเป๊ะเตะ
ออกแล้วแต่ละแต่แต่ละ
ข่าวเป๊ะไงเด้ ใช่ตัน
ตัวแม่ก็ได้ลูก
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่นักไม่ก็ได้
อืมสามตัว
บอก ผมเป็นอย่างนี้รอดไหม
รอบเส้นปลากันไป ร้านนี้ดีใส่ซีเส้นแล้วเนาะ ถือขาวแข็ง มินี่มาเก็บตก อู้ดูด อู้กำมังกำมัง สามตัวสามตัว หลุดซ้ำตัวนึง มันมีกำมังให้เห็นอยู่ ยังเหลือข้างอยู่ปลาก็ได้ ยังไม่ได้ลงบดตก
ขนาดสองเซนก็ยังค้านหัวเนาะ
อืมอืมอืมกินแท้งแท้
อืม
โอ้กำมังใหญ่กำมังใหญ่ กำมังใหญ่
ยกของไอ้เนี่ยหมดนะ
ท้องแดงหมดแล้ว
ของเขาที่ก็เยอะของเขาของเจ้าของแล้ว
นะ
ยกมึง
กำมังใหญ่ครับ
ที่ที่นู่น
ก็มาถึง อะไร
มองมองปิวปิวไปน้ำน้ำ
เออมันต้องจูไปน้ำหนัก
มีไปหมดเลย
อืมสองตัว
อืม
อืม อืมหลายตัวซ้ำ
นี่นะเฮ้ยไม่ได้กินหรอกเลยคิดไว้แล้วนะ
สี่ตัว
นี่เดียใจก็ได้แต่หนูได้กินหรอก หมดไม่ได้
อืมออกแล้ว
เอออย่างเอาเลย
รอด
หัวฟ้านี่เน่ที่สุด
มุดออกได้นี่แหละ
เออสองเทนเทนอยู่ใช่ไหม นี่เด้อนี่เด้อ
ปลาเพราะมุดหัวดีๆ โอ้ แตกจ้าออกเลยเนาะ
เออพี่นะ
ออกไม่ได้ครับ สองแต้ม สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ปลาสร้อย
บดินเนี่ย
โอ้ว่าจะไปถึงปลาปิดกล้องแล้วมัน ตะเพียนเด้อ
เย็น
โอ้ ตะเพียนครับตะเพียน
พวกนี้ชีดื้อด้วยเนี่ยจ้างพวกเขานั่นเถอะ
ปลาอย่างกำมังหน่อยเลย
เรื่องจะเขาคนเดียวไม่เลี้ยง
ต้องเห็นไหม
มุดเดี๋ยวนี้แหละ มุดเครื่องโตแล้วมั้ง เก็บปลาสร้อยครับปลาสร้อยตะเพียนปลากระมัง
เขาไหนเนี่ย
เก็บตกกับเมื่อวานมาเลยมาปลาหลายเมื่อวานเราขึ้นกัน เอาปลาขึ้นหลายครับเมื่อวาน นี่เก็บตกห่างๆ โอ้ ปลามันจะไข่เป็นเตะปลาทู
คือดาบจ้ะ
อืมปลาอีเป็ด เป็น ปลาเป็ด
เออเขาถือคักๆนี่ที่ถือคัก
คือทุกคนก็เรียกว่าใครนี่เนาะ
ๆเออ
เอาต้องจับคือที่หลักทุกคน
หนึ่งตัว
นอกเก็บลืมในล้างเนาะผ่าน
อืมมันมุด
จากน้าเช็ดอาฟ้าเลยเนี่ย
มุด มุดเอียงมาเนี่ยแล้วเนาะจากด้านแล้ว คันก็ด้านสิบแปดเอาละหันพุ่นเนี่ย อืม <laughs> ตัวก็เก็บ อ่อนก็ได้จับเพื่อนแล้วครับนั่นยังอ่อน
ยกถือขึ้นลาเราก็เจ็บ
ห่างโดนโดน โดนมาครับ มันดี เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ย
สั่งเขาอ่อนเนี่ยของพลัง
ตาตาเป็นแบนๆนะ แบนๆแบบปะทูนะ
สูน่ะ
ทูใหญ่ ทูใหญ่โดด ตัวใหญ่ๆกำลังเห็น
ลึกไปเห็น
เอาเว้ยป๋าจะลงแล้ว
เตะเล็บเต็มเลย
ใครก็ว่าป่าลงไปเลยป่าลงไปเลยโอ้
โอ้โอ้ไต่ยอไต่ยอส่วนส่วนส่วน โอ้
อันนี้ไม่ได้ตื่นเนี่ยลมแล้ว
กำมังครับเกาะคีบหลัง เกาะคีบ
เอาตัวไปขึ้น
ปึ๊บโดดดีแล้ว
โอ้โอ้
โดดคือแท้จากตัว
เออ
สองตัว
ถ้าเป็นส้นด้วย
ใส่ตันไงวะลิ เป็นเป็นเบนเบน
โอ้ย
ไส้ไส้ตัน
โอ้ ย
อืม ตัวเดียว
ใส่ชั่วใส่ชั่วมั้ง
แห้งไหนเนาะยกมาได้หนักเนาะ
อืมอืมอืม
เอาเอา รีบเลย
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่กำมังกำมัง
พวกพวกมาที่มาเนี่ย
กะละมัง
บ่ท้อก็ได้
กะละมังทองแดงไปแล้ว
ว่า ว่าก็ได้
เลือกเขาที่เขาย้อนหรือที่ติดมองหรือที่เขาอยู่รอบ <laughs> หลง อืม ยินแทงนะ อืม ชนแล้วนั่นสามตัว เฮ็ดปลาล่าพอดีเลย ตัวน้อยๆซ้ำเนี่ย สามเซน
ปลาร้ากินน่ะเนาะ
โอ้ ขาหัวแข็ง ขาหัวแข็ง
ช่วยเนี่ยโก้โก้บ่จ้า
สองตัวรุดไปเลย
เออ
ตัวนี่จะได้
ตู้ชุดเดียวละ
จับ
ห้างที่กัน
หกเหรียญ
สุดท้าย
สองตัว อืมสองตัว เฮ้หลุดหัวแต่หลุด ยังกิ่งนี่ย้ออยู่กันนะ
จะอยู่หรือไม่อยู่
ถือทางอ่ะบ่ได้ซ้ำถือทางเดี๋ยวนี้นะถือดีทางเส้นลิเชียงมู
รอด
ถือดี
เที่ยวได้เดือนไหน
อุ้ยตุลาแล้ว ที่เราเอาปลากัน
ต้องมีพายุเขาถ้าดินดำนะ
ช่วงตุลาแล้ว
เข้าพายุเข้าแล้วแม่นแท้
น้ำหมู่บ้านนี่เหรอมันมีสิทธิ์ นี่แหละ
ปึ๊บ ปึ๊บ
พวกอาวีได้ไหมสิ ไม่ได้จัดไม่ติละ
สามตัว
เยอะไว้เราจนโทรบอกกันย้ำเลยก็ได้
นี่มาทันน้ำอยู่นี่นะครับมาทันป่า <laughs> มารอบนี้ทันน้ำอยู่มาทันป่า
แล้วโอ้ยป่าวันนี้มันลงเบิดแล้วมันลงแล้วหวานนี้ป่าโดด เห็นนะ
วันนี้ที่เขาได้คักๆน่ะมันก้อนนั่นน้ำแห้งเอาบ่ได้ ตัวน้อยก็บ่ทึก ก้อนนั่นน่ะ
เขาบอกป่าแต่ยังลี่
นั่นเอา
อ้าวก็เย
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
ไปจ้ะ
ไปซ้ำ
ได้คักๆคือเมื่อวานนี้
แต่ขึ้นเลย
มันไป
เปิดอุ้ยออกจนได้
คือโดดดีแท้บ่ได้มันเป็นยอดเจ็ดตก
บอกกำลังเปลี่ยนสามเซน
นี่ก็ที่บอดนั่นเบิดเลือดเนี่ยสาม
บ่เป็นแปดศอกเลยอะลี่
แปดอันเนี้ย
มีแปดศอก
เจ็ดนะ
อ๋อเสื้อเป็นเจ็ดศอก ต้องหันหมอสามเซนเครื่องลงมาเปลี่ยนเป็นสามเซน โอ้มาคู่กำมังกำมัง
ผมก็เคยเห็นกระมังก็
กำมังมาคู่อีกแล้ว
ก็ใส่นะ
ท้องแดงไปแล้ว มันหะ มันหะ
แบบนี้ลงไปเอง
ยับไปยับไปลงไปลง
ท้องมาเลย
มองนี้ท่าของเก่า
อุ้ยตลอดด้วย
นี่นี่แล้วถึงตลอด
ได้ตลอดแล้ว
ตั้งแต่วางคุณแล้ว
เรื่อยๆ
เป็นยังไงผมยังไม่มี